เรื่องเล่าจากหลังไมค์ หลังไมค์ Entertainment ขอเสนอผีแม่ม่ายพันธุ์สยอง ย้อนกลับไปสมัยนั้นอภิชาติพัฒนสารหรือในกลุ่มเรียกกันว่าชาติชายหนุ่มจากเมืองกรุงที่เพิ่งจะสอบบรรจุราชการครูได้เป็นครูหนุ่มไฟแรงแต่นับว่าโชคชะตาพลิกผันพาให้ชีวิตต้องรอนแรมมาสอนในโรงเรียนไกลถิ่นเป็นครูบ้านนอกด้วยความจำใจโรงเรียนประจำหมู่บ้านสอนกันไม่กี่ชั้นเรียนพื้นที่ที่มันห่างไกลความเจริญแถบทางภาคอีสานทุกรอบด้านเต็มไปด้วยป่าเขาและทุ่งนาป้ายทางเข้าหมู่บ้านทำด้วยแผ่นไม้ไผ่ผุผุเขียนเป็นตัวหนังสือสีขาวว่าบ้านสางแต่ผู้ใหญ่บ้านเอารถกระบะคันเก่าสนิมเขรอะวิ่งเสียงดังเอียดอัดมารับที่ปากทางเข้าครูหนุ่มเริ่มใจหายเพราะสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงอาจจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวอีกนาน นี่เลยต้นยางนาใหญ่ต้นนั้นไปก็ถึงหมู่บ้านของเราแล้วล่ะครับครูใหญ่กับพวกชาวบ้านเขาเตรียมต้อนรับครูอยู่ที่โรงเรียนทุกคนดีใจกันขนาดเลยนะครับ ผู้ใหญ่อายุราวห้าสิบต้นๆได้พูดไทยคำอีสานคำตามแบบชาวบ้านป่าอธิบายให้รู้ตลอดทางที่ขับขี่ผ่านจนในที่สุดก็เข้าเขตหมู่บ้านพบเห็นบ้านเรือนที่ปลูกห่างกันออกไปส่วนใหญ่เป็นบ้านไม้ทรงโบราณทำรั้วกั้นเป็นราวไม้ไผ่แทบทุกหลังคาเรือน มันอะไรกันล่ะครับผู้ใหญ่ที่ห้อยอยู่ตามรั้วหน้าบ้านนั้นน่ะ ชาติหรือครูชาติในตำแหน่งหน้าที่การงานเอ่ยถามพลางชี้มือไปยังหุ่นฟางที่แขวนไว้ตามหน้าบ้านซึ่งมันมีด้วยกันทุกหลังคาเรือน หุ่นฟางนะครับครูมันเป็นเคล็ดความเชื่อของชาวบ้านที่นี่ช่วงนี้ชาวบ้านผู้ชายล้มตายกันหลายคนผีแม่ม่ายมันมาเอาตัวไปนะครับ ผู้ใหญ่พูดออกปากอย่างไม่มีปิดบังหรือจะคิดสักนิดว่าผู้มาเยือนจากต่างถิ่นจะกลัวเพราะในเวลานี้ได้เกิดเหตุร้ายขึ้นในหมู่บ้านการตายที่ผิดแปลกคือการหลับแล้วไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลยส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายทั้งนั้น ผีแม่ม่ายอย่างนั้นหรือครับผู้ใหญ่มันคืออะไรกันแล้วมันเกี่ยวอะไรกันกับหุ่นพวกนี้ด้วยเล่า กูยังคงมองตามหุ่นแต่ละตัวไปเรื่อยๆหุ่นพวกนี้ทำขึ้นด้วยฟางที่มัดเป็นโคนทำการฟาดจีเอาเมล็ดออกแล้วจับชั้นขึ้นเป็นส่วนหัวมัดส่วนที่ห้อยลงเป็นแขนขาไล่ลงมาและแต่ละตัวถูกจับใส่เสื้อผ้าที่ดูแตกต่างกันออกไปตามแต่เจ้าของจะครีเอทบ้างก็เขียนเป็นตาเป็นปากแต่งเติมเข้าไปและมีป้ายเขียนเด่นชัดว่าบ้านนี้ไม่มีผู้ชายดูๆไปมันก็น่าขันอีกมุมก็ดูแปลกตาจนน่าขนลุกคนหนุ่มเมืองกรุงไม่เคยได้พบเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนได้แต่คิดว่าชาวบ้านจะมีวิธีการจัดการกับผีด้วยกะอีกแค่วิธีทำหุ่นขึ้นมาหลอก ผีแม่ม่ายมันทำให้ผู้ชายในหมู่บ้านนอนหลับตายไปหลายคนแล้วล่ะครับความเชื่อของชาวบ้านเขาจะแก้เคล็ดด้วยการทำหุ่นมาแขวนไว้หน้าบ้านเขียนบอกไว้ว่าบ้านนี้ไม่มีผู้ชายผีมันจะได้ไม่เข้าไปยุ่ง ผู้ใหญ่อธิบายมือก็บังคับพวงมาลัยด้วยใจจดจ่อเพราะกว่าจะหมุนเลี้ยวได้มันดูจะต้องใช้แรงบังคับอยู่มาก แล้วแบบนี้ผีมันจะหลอกได้หรือครับผู้ใหญ่ <laughs> ครูชาติหัวเราะออกมาเบาๆเพราะนึกไปถึงหลักความจริงแล้วถ้าผีมีฤทธิ์ถึงขั้นเอาชีวิตคนไปเป็นผัวมันจะหลงกลอะไรง่ายๆกับหุ่นฟางและข้อความพวกนี้ เอ้ยผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่ามันจะช่วยได้ไหมแต่อย่างน้อยๆมันก็ช่วยให้พวกเขาสบายใจขึ้นนะครับ ช่วงนี้คนตายบ่อยๆตายแบบนอนหลับไปเฉยๆทางแก้ที่พอจะทำได้ก็มีเพียงทางนี้แหละครับครู สิ้นประโยคการสนทนารถกระบะคันเก่าก็วิ่งเข้ามาจอดในลานบ้านหลังหนึ่งมีตาแก่คนเดียวนั่งรออยู่บนแคร่ไม้ใต้ถุนบ้าน ถึงแล้วครับครูบ้านพักที่นี่ก็มีครูใหญ่อยู่ด้วยแต่ว่าไปไหนกันหมดแล้วล่ะผู้ใหญ่พูดพร้อมเปิดประตูก้าวลงจากรถครูชาติเดินตามลงมาสายตามองดูรอบๆบริเวณคนที่ผู้ใหญ่บอกว่าจะมารอต้อนรับตอนนี้เห็นจะมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นคือตาเฒ่านั่งคอเอียงงนเงียนไปมาอาการที่พอจะรู้ว่าคงเมาได้ที่ นี่ตาเปียกครูใหญ่กับชาวบ้านเขาไปไหนกันหมดแล้วไหนบอกว่าจะรอต้อนรับครูคนใหม่ไม่ใช่หรือ ผู้ใหญ่ว่าแล้วก็รีบหันกลับมาทางครูหนุ่ม ครูครับเข้ามานั่งข้างในก่อนครับครู ครูชาติเดินเข้ามาตามคำเชื้อเชิญเสียงตาเปียกที่สะอึกเฮือกทั้งตัวและกลิ่นเหล้า เขาไม่ดูแล้วหลับผู้ใดพากันไปดูไอ้ทิดสอนที่เถียงนากลางทุ่งนู้นนะ ตาเฒ่าเมาแอนตอบออกมาด้วยท่าทางคอตกแทบถึงพื้น เอาไอ้ทิดสอนมันเป็นอะไรทำไมต้องไปดูมันด้วย ก็มันตายนะจะผู้ใดมันออกไปนอนเฝ้านาสายป่านนี้ยังไม่เห็นกลับเข้าบ้านเมียมันก็เลยออกไปตามถึงได้รู้ว่ามันนอนหลับตายตัวแข็งถือไปหมดแล้วเลยมาเรียกให้คนไปช่วยดูครูใหญ่กับพวกชาวบ้านก็เลยพากันไปช่วยทางนั้นกันหมดเลยนะสิ ผู้ใหญ่ที่เป็นนายบ้านได้ยินแล้วก็เป็นอันต้องตกใจอีกรอบที่หมู่บ้านเกิดมีการตายขึ้นอีกแล้วและก็ยังเป็นผู้ชายดังเดิม เอ้ยเอาอีกแล้วสิ มันไม่เลิกรากันจริงๆ เนี่ยถ้างั้นช่วยไม่ได้คงต้องช่วยกันจัดการงานศพก่อนสินะ ผู้ใหญ่สรุปพลางถอนหายใจไม่นานต่อจากนั้นศพที่สอนก็ถูกนำมาที่บ้านชาวบ้านต่างช่วยกันนำไม้มาทำโลงศพตามมีตามเกิดเสียงร่ำไห้จากผู้คนที่เป็นญาติดังระงมไปทั่วงานพร้อมกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของชาวบ้านต่างก็พูดไปถึงฤทธิ์เดชของผีแม่ม่ายที่กำลังอาละวาดชาวบ้านอยู่ในตอนนี้นับเป็นการบันเยินมาแรกของครูคนใหม่กับสถานการณ์ที่ไม่ค่อยจะดีนัก ผีแม่ม่ายมันเอาอีกแล้ว นั่นสิเห็นบางเงียบไปพักหนึ่งช่วงที่หลวงพ่อแนะนำให้ทำหุ่นขึ้นมาหลอกมันตอนนี้มันกลับมาเอาชีวิตผู้ชายในหมู่บ้านอีกแล้ว เสียงพูดคุยกันในงานทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันถึงผีแม่ม่ายที่เคยทำคนในหมู่บ้านตายไปหลายรายครูชาติถือโอกาสมาช่วยงานศพและแนะนำตัวให้ชาวบ้านได้รู้จัก ผมครูใหญ่ครับแต่ครูหน่องก็ได้ครูใหญ่อายุใกล้เกษียณเต็มทีเอ่ยแนะนำตัวต่อจากนี้จะต้องทำงานด้วยกันเพราะที่นี่มีครูเพียงคนเดียวเพิ่งจะได้ครูใหม่ไฟแรงมาช่วยแบ่งเบาภาระการสอน ตกกลางคืนเสียงพระสวดมนต์จากบ้านงานก็ดังขึ้นครูชาติเพิ่งได้เห็นพิธีงานศพของคนต่างจังหวัดก็คราวนี้พวกเขาตั้งศพกันที่บ้านนิมนต์พระมาสวดจนผ่านไปสามวันถึงได้แห่ไปที่วัดเพื่อทำการเผาที่เชิงตะกอนและในงานศพนั้นเองที่ครูหนุ่มได้พบเข้ากับหญิงสาวซึ่งเธอนั้นก็มาช่วยงานนี้ด้วยแต่ท่าทางจะไม่ค่อยสุงสิงกับใครเพราะไม่เห็นว่าใครจะไปคุยกับเธอสักคนอาจเพราะต่างคนต่างยุ่งอยู่กับงานครูชาติที่มองดูแล้วก็เกิดนึกชอบใจตะลึงในความสวยของสาวบ้านป่าใบหน้ารูปไข่สวมใส่ชุดแบบชาวบ้านนุ่งผ้าซิ่นลักษณะก็ดูจะอายุปลายยี่สิบเข้าไปแล้วเมื่อเห็นว่าผู้คนบางตาบ้างก็พากันทยอยกันกลับไปครูชาติเลยถือโอกาสเดินเข้าไปทักทายผู้หญิงคนนั้น มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ อ้าวครูคนใหม่ที่เพิ่งย้ายมาหรือจ๊ะมาวันแรกก็เหนื่อยแย่เลยแต่ทางเนี้ยนุชจัดการเองได้ไม่เป็นไรหรอกจ้าเธอตอบด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลเพิ่งมารู้เอาตอนนี้ว่าเธอชื่อนุชผู้คนเริ่มทยอยกันกลับจะหมดแล้วรอบๆบริเวณมันมืดไปหมดคงเหลือเพียงบางส่วนที่อยู่เฝ้างานส่วนใหญ่ก็เป็นทางญาติผู้ตาย นี่คุณนุชบ้านอยู่แถวนี้หรือครับค่ำมืดแบบนี้คนอื่นเริ่มกลับกันหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงหรอกจ้าบ้านอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองเดินแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว เธอตอบอย่างดูขวยเขิน แล้วที่บ้านอยู่กับใครบ้างล่ะครับค่ำมืดมันจะอันตรายนะ นุชอยู่คนเดียวจ้าอยู่มาจนชินแล้วล่ะ เอาถ้าอย่างนั้นให้ผมเดินไปส่งไหม ครูครับครูครับมาทางนี้หน่อยครับจะแนะนำให้รู้จักเสียหน่อย ยังไม่ทันที่ครูชาติจะพูดจบเสียงเรียกจากผู้ใหญ่ก็ดังมาแต่ไกลทำให้ต้องขอตัวพอคันจะหันกลับไปมองก็พบว่านุชได้เดินหายวับไปในความมืดเสียแล้วเมื่อเสร็จสิ้นทุกอย่างผ่านพ้นไปแต่ชาวบ้านก็ยังคงอยู่ในอาการหวาดผวาค่ำวันนั้นที่บ้านพักครูสองข้าราชการวัยต่างกันคนละรุ่นมานั่งคุยกันที่ชานเรือนที่นี่ยังคงใช้แสงตะเกียงเพื่อให้แสงสว่างอยู่ไม่มีไฟฟ้าอย่างในเมืองนี่สิบ้านป่าผาดงที่เขาว่ากันว่าไฟฟ้าเข้าไม่ถึง นี่ครูใหญ่เชื่อจริงๆหรือครับไปที่ชาวบ้านพูดกันเรื่องผีแม่ม่ายนั่นน่ะจะเป็นความจริง เอ้ยผมก็ดูที่นี่มานานหลายปีตั้งแต่สมัยที่บรรจุใหม่ๆรู้เห็นชีวิตผู้คนมาก็มากมายผมไม่รู้หรอกว่ามันจะเชื่อได้แค่ไหนแต่เพื่อความสบายใจของชาวบ้านเลยปล่อยไป ครูใหญ่พูดเหมือนจะไม่ได้เชื่อเรื่องนี้เท่าไหร่แต่มาสังเกตดูอีกทีหน้ารั้วบ้านพักก็มีหุ่นฟางห้อยอยู่เช่นเดียวกันครูใหญ่เห็นครูชาติมองไปทางนั้นก็ต้องหัวเราะยิ้มเจือน <laughs> ทำไว้ก็ไม่เสียหายนะครับครูไอ้ผมอยู่มานานเจอมาก็เยอะหลายเหตุการณ์ไม่ใช่แค่ผีแม่ม่ายหรอกก่อนหน้านี้มีทั้งปอบทั้งกระสือบ้านนอกก็เป็นแบบนี้แหละครับ ว่าแล้วก็ยิ้มแห้งๆอย่างยอมรับว่าระดับครูใหญ่แล้วก็กลัวเหมือนกัน แล้วนี่ศพที่เท่าไหร่แล้วครับเห็นผู้ใหญ่บอกว่าตายกันไปหลายคนแล้ว โอ้ยหลายคนเลยล่ะครับแต่จำไม่ผิดอาทิตย์สอนนี่ก็น่าจะเป็นคนที่เจ็ดแล้วนะ มันเป็นเสียงอ้อแอที่ดังขึ้นมาตามบันไดมารู้อีกทีก็ตอนที่ร่างของตาเฒ่าเดินขึ้นมาบนบ้านแล้วมันคือตาเปียกที่เมาแอ่นตั้งแต่ก่อนหน้าได้เล่าบ้านงานที่เพิ่งจะผ่านไปทำให้ยังคงเมาต่อเนื่องมาจนถึงตอนนี้แกเดินโซเซก็มานั่งร่วมวงสนทนาด้วย ตาเปียกแกก็นอนที่บ้านหลังนี้กับเรานี่แหละครับครูจะว่าไปก็เปรียบเสมือนภารโรงนั่นแหละช่วยทำความสะอาดโรงเรียน ครูใหญ่อธิบายให้ฟังครูหนุ่มพยักหน้าเป็นอันเข้าใจไม่กี่วินาทีต่อจากนั้นตาเปียกก็เริ่มพูดต่อ พอหมอธรรมบอกว่ามันจะเอาให้ครบสิบสามคนเลยนะครูอีผีแม่ม่ายตัวเนี้ยมันร้ายจริงๆนะ เอาเอาตาเปียกไปได้ยินมาตั้งแต่ตอนไหนอีกว่ามันจะเอาให้ได้สิบสามคนนะ ครูใหญ่ถามตัดบทแกทำท่าทางขนลุกที่ได้ยิน ก็วันนี้เขาเข้าตรงพ่อปู่ประถามเรื่องผีแม่ม่ายนี่แหละครูและได้ความมาแบบเนี้ยแกบ้าแล้วก็ยกเหล้าขึ้นซดต่อ โธ่อีผีบ้ามันจะเอาไปทำอะไรตั้งหลายคนผีขี้เหงาอะไรขนาดนั้น ครูใหญ่ว่า ว่ากับว่าเถอะเขารู้ตัวอยู่แล้วว่าผีแม่ม่ายมาเป็นใครมาจากไหนกันแน่ ตาเฒ่าเมาแป๋ก็ยังคงพร่ำต่อไปครูใหญ่ดูจะสนใจเป็นพิเศษส่วนครูหนุ่มอย่างครูชาติได้แต่นั่งฟังเพลินๆแต่ก็ไม่อยากจะเชื่อเรื่องพวกนี้เสียเท่าไหร่โดยเป็นคนที่ทันสมัยมาจากในเมืองแต่กันว่าตาเปียกอีผีแม่ม่ายตนเนี้ยครูใหญ่ถามออกมาอย่างออกรสออกชาติตาเปียกรินเหล้าใส่กระบอกไม้ไผ่ยื่นส่งให้ครูใหญ่ก่อนที่ครูใหญ่จะยกขึ้นกระดกไปหนึ่งอึก ครูใหญ่จำอีนางนุชได้ไหมล่ะครับที่ผัวมันตายปล่อยให้มันใช้ชีวิตตัวคนเดียวชาวบ้านก็ไม่ค่อยดูดำดูดีเพราะเขาถือว่าหญิงม่ายผัวตายเป็นตัวกาลกินีจนในที่สุดนางก็ตรอมใจตายตามผัวไปเขาว่ามันนั่นแหละผีแม่ม่ายล่ะครูชาติรู้สึกสนใจขึ้นมาทันทีเมื่อได้ยินชื่อนุชแต่ก็คงจะเป็นเรื่องบังเอิญที่ชื่อเหมือนกันเพียงเท่านั้นเพราะนุชที่ครูเจอในงานเธอก็เป็นคนปกติไม่เห็นจะเหมือนผีตรงไหน นี่แน่ใจหรือตาเปียกมันจะจริงอย่างที่ว่าหรือ ไม่ผิดแน่ๆหรอกครูก็มีมันคนเดียวที่เป็นม่ายตายไป การสนทนาพูดคุยเรื่องผีแม่ม่ายเป็นไปจนดึกสงัดครูใหญ่กับตาเปียกเมาพอกันนอนสลบสลายอยู่ตรงชานเรือนครูชาติจึงเข้าไปนอนพักปล่อยให้ทั้งสองที่เมาแล้วเข้าขากันเป็นปีเป็นขลุ่ยเอาไว้อย่างนี้ เสียงไก่ขันในยามเช้าตรู่ปลุกให้ครูชาติตื่นขึ้นมาเตรียมตัวที่จะไปสอนวันแรกพอเดินออกจากห้องก็พบว่าสองสหายสุรายังคงนอนแผ่หลากันอยู่ที่เดิม ตาเปียกตาเปียกครูใหญ่ครับครูใหญ่ตื่นกันได้แล้ว ท่าทางทั้งสองคงจะหนักเอาการเพราะเพียงแค่เสียงเรียกปลุกยังไม่มีทีท่าว่าจะตื่นครูชาติเดินเข้าไปกะกระเยาตัวปลุกให้ตื่นขึ้น นี่ตาเปียกทันทีที่เมื่อสัมผัสกับร่างของตาเฒ่าครูหนุ่มอันเป็นต้องตกใจดึงมือกลับก่อนที่จะตั้งสติยื่นมือไปเขย่าดูอีกรอบคราวนี้ถึงได้มั่นใจเพราะร่างของตาเปียกตอนนี้มันแข็งทื่อมองดูดีๆก็พบว่าใบหน้าซีดเผือดไม่มีเลือดฝาดแล้วครูใหญ่ครูใหญ่ตื่นเร็วเข้าเถอะครับครูหนุ่มรีบหันไปทางครูใหญ่ที่นอนอยู่ใกล้กันยังดีที่ฝั่งนี้ร่างกายยังปกติดีอยู่ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันนะครูเสียงงวงเงียจากครูใหญ่วัยใกล้เกษียณลุกขึ้นเอามือขยี้ตาแรง ตาเปียกตาเปียกตายแล้วครับครูใหญ่สิ้นเสียงครูหนุ่มอาการตกใจของผู้ที่เพิ่งจะได้รับฟังก็ผุดขึ้น เอ้ยจริงหรือครูชาติครูใหญ่ไม่ถามเปล่าแกรีบรุดเข้าไปสำรวจร่างที่นอนอยู่ใกล้ๆเพียงแค่เขย่าตัวเพียงนิดเดียวรู้ได้ทันทีว่าตาเปียกตายแล้วจริงๆเออนี่ครูชาติรอผมอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมไปเรียกผู้ใหญ่มาดูก่อน ได้ครับ เพียงเท่านั้นครูใหญ่ก็รีบวิ่งลงจากบ้านไปโดยทันทีไม่นานชาวบ้านหลายคนก็ทยอยกันมาดูผู้ใหญ่มาถึงพอเห็นสภาพก็ต้องอุทานออกมาเอาอีกแล้วคราวนี้ตาเฒ่าขี้เมามันยังไม่เว้น นี่ทุกคนช่วยกันเร็วเข้าเว้ยพวกเรา สิ้นคำสั่งของผู้ใหญ่ต่างคนก็ต่างช่วยกันงานขาวดำก็ได้ถูกจัดขึ้นอีกครั้งผู้คนยิ่งเริ่มฮือฮากันมากขึ้นต่างวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา นี่เป็นเพราะตาเปียกไปพูดเปิดเผยตัวตนมันแท้ๆมันก็เลยโกรธแล้วก็มาเอาตัวไปแม้แต่ครูใหญ่เองก็ยังผวาเพราะเพิ่งจะคุยถึงเรื่องผีแม่ม่ายนางนุชกันไปหยกๆอีกฝ่ายก็ต้องมาตายไปเสียก่อนครูชาติส่ายหน้านึกในใจว่ามันคงไม่เกี่ยวกันหรอกตาเปียกขี้เมาอาจจะตายเพราะเหล้ามากกว่าดื่มหนักบวกกับอายุที่มากแล้วเพียงแค่ว่าความดันประจวบเหมาะพอดีก็เท่านั้นเอง ในงานเห็นหญิงสาวคนนั้นอีกแล้วเธอก็เหมือนจะมาช่วยงานตามปกติแต่ยังไม่ทันที่ครูจะเข้าไปทักหญิงสาวก็เดินหายไปเสียก่อนพิธีศพยังไม่ทันได้ผ่านพ้นไปภายในงานคืนนั้นเกิดเหตุการณ์วุ่นวายขึ้นร่างของยายแก่ที่มางานอยู่ๆก็เกิดชักเกร็งล้มฟุบไปชั่วครู่แม่นางก็ผุดลุกขึ้นมานั่งทำตาขวางอาการดังคนถูกผีเข้า พวกสูทั้งหลายพวกสูทั้งหลายบ้านเฮาเกิดเหตุร้ายขึ้นแล้วต้องระวังกันไว้ให้ดี พอได้ยินเสียงนี้ชาวบ้านที่มุงดูอยู่ต่างยกมือไหว้ท่วมหัวมันจะรู้ดีว่าคนในร่างคือใครได้ยินเสียงซุบซิบกันบอกว่าย่าเข้าประทับ มันเกิดอีหยังขึ้นละย่าเป็นหยังผีแม่ม่ายมันคือเฮ็ดคักแท้หมู่เฮาชาวบ้านพากันเฮ็ดหุ่นขึ้นมาแก้เคล็ดแล้วก็ยังมีคนตายอีกอยู่หนึ่งในชาวบ้านได้เอ่ยถามขึ้น มันเอาบ่อยู่แล้วต้องเฮ็ดมากกว่านี้อีกร่างในหญิงแก่ตอบกลับมา เสียจังไดล่ะญาบอกพวกเฮาแน่ พวกผู้ชายตั้งแต่อายุยี่สิบปีขึ้นไปจะต้องแต่งตัวเป็นแม่ยิ่งแต่งหน้าทาเล็บแดงบ่ทันมันจะเอาไปบ่เท่าแท้ละ ว่าจบร่างก็หมอบปุ๊บลงไปอีกครั้งชาวบ้านเข้าไปช่วยพยุงใช้เวลาไม่นานแกก็ตื่นฟื้นคืนกลับมาเป็นปกติและบอกว่าจำอะไรไม่ได้เลยเรื่องนี้ครูชาติก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยรับรู้เรื่องราวต่างๆซึ่งมันเป็นเรื่องแปลกมากสำหรับครูคนหนึ่งที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ชาวบ้านทุกคนต่างก็เริ่มพูดคุยกันเจ้ยแจ้วบางก็ไม่อยากจะแต่งหน้าทาเล็บแดงแต่งตัวเป็นหญิงอย่างที่ว่าแน่นอนล่ะว่ามันเป็นเรื่องที่น่าอับอายสำหรับชายชาวบ้านที่ต้องทำอะไรเช่นนี้อีกทั้งในสมัยนั้นมันค่อนข้างจะไม่ยอมรับการที่ผู้ชายต้องมาทำอะไรเป็นผู้หญิงแม้จะเป็นเพียงการแก้เคล็ดก็เถอะแต่ถึงกระนั้นพอวันรุ่งขึ้นก็เริ่มจะพบเห็นเหล่าบรรดาผู้ชายตั้งแต่วัยหนุ่มไปจนถึงรุ่นแก่ต่างก็พากันแต่งตัวเป็นหญิงกันทั้งที่เต็มใจทำเพราะกลัวตายและบางส่วนถูกบังคับจากลูกเมียเพราะกลัวผัวจะตายจากและก็มีอีกหลายคนที่ไม่ได้แต่งตัวตามที่ร่างทรงย่าบอกเหตุก็เพราะไม่เชื่ออะไรพวกนี้รวมไปถึงครูชาติเองก็ด้วยทุกอย่างเริ่มดำเนินการผ่านไปครูทำหน้าที่สอนเด็กนักเรียนที่มีกันเพียงไม่กี่คนรวมแล้วก็สี่ชั้นเรียนเหตุการณ์ต่างๆดูเหมือนจะดีขึ้นภายในหมู่บ้านไม่มีคนตายแล้วหรืออาจจะเป็นเพราะการแต่งตัวแก้เคล็ดในคราวนี้มันจะได้ผลผู้ชายก็ยังคงแต่งตัวเป็นผู้หญิงจนเป็นเรื่องชินตาไปผ่านไปอีกราวสองอาทิตย์เรื่องราวที่ไม่อยากให้เกิดมันก็ดันเกิดขึ้นอีกจนได้เมื่อข่าวการตายของชายในหมู่บ้านได้มาถึงหูของครูที่บ้านพักต้องทำให้พากันไปดูเพื่อช่วยจัดทำพิธีตามปกติรอบนี้ชายหนุ่มวัยเพียงแค่ยี่สิบห้าปีอาศัยอยู่กับแม่เพียงสองคนซึ่งตัวแม่นั้นก็อายุเยอะแล้วทราบเรื่องว่าชายคนนี้ออกไปทำไร่ทั้งวันตามปกติตอนเย็นก็กลับมาที่บ้านกินข้าวเสร็จเรียบร้อยก็เข้าพักผ่อนแต่ตอนเช้าผู้เป็นแม่เห็นว่าลูกยังไม่ตื่นจึงเข้าไปปลุกสายไปเสียแล้วสภาพร่างกายที่แข็งทื่อไม่ต่างไปจากคนอื่นๆที่ตายแบบเดียวกันก่อนหน้านี้ นั่นยังไงไม่ได้แต่งตัวเป็นผู้หญิงได้ถูกเอาไปอยู่ด้วยเริ่มมีคำซุบซิบกันขึ้นครูชาติที่ได้ยินก็เริ่มหันมามองดูตัวเองที่ไม่ได้คิดใส่ใจว่าจะแต่งตัวเป็นผู้หญิงตามชาวบ้านเช่นเดียวกันกับครูใหญ่ที่แก่นั้นไม่ได้แต่งตัวเพราะอายเด็กนักเรียนจะล้อว่าครูเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วเป็นกระเทยเฒ่าแต่พอช่วงเย็นงานศพเริ่มขึ้นเสียงฮือฮารวมถึงครูหนุ่มที่ตกใจอยู่ไม่น้อยเพราะครูใหญ่ที่เดินเข้ามาในงานตอนนี้แต่งตัวด้วยชุดผู้หญิงที่เรียบร้อยแล้วทาปากทาแก้มแดงดูน่าขันจนบางคนในงานก็อดที่จะหัวเราะออกมาไม่ได้ นี่ครูใหญ่ก็เอากับเขาด้วยเหรอครับไหนบอกว่าอายเด็กมัน ครูชาติหันไปถามเบาๆท่ามกลางเสียงพระสวด เอาสักหน่อยครับครูกลัวตาย นี่ก็เห็นเห็นกันอยู่แล้วว่ามันยังไม่จบเรื่องเด็กๆเอาไว้ก่อนเถอะ ครูใหญ่พูดแล้วก็มีอาการขนลุกครูชาติส่ายหน้าเล็กน้อยนึกแต่ใจมันช่างงมงายสิ้นดีแต่ถึงกระนั้นก็ว่าไม่ได้ในเมื่อการตายแบบแปลกพิสดารเช่นนี้ก็มีให้เห็นอยู่ไม่ขาดแต่ตนก็ไม่นึกจะเปลี่ยนใจหันไปแต่งกายแบบครูใหญ่เป็นแน่งานศพวันสุดท้ายเห็นนุชยืนมองอยู่ห่างๆครูหนุ่มรีบเดินเข้าไปทักทันทีผู้คนเริ่มทยอยกันกลับแล้ว มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับคุณนุช ช่วยพานุชไปส่งที่บ้านหน่อยได้ไหมจ๊ะครูตอนนี้ชักเริ่มจะกลัวๆขึ้นมาแล้วสิ ได้สิครับ ครูหนุ่มตอบที่ต้องตาสาวเจ้าถือโอกาสเดินไปส่งตามคำขอ อ้าวครูชาติไปไหนเสียแล้วล่ะครูใหญ่ที่เดินหาครูชาติในงานหันไปมองทั่วบริเวณแต่ฝ่ายทางด้านครูชาติพานุชเดินลัดเลาะไปตามทางที่ตัวหญิงสาวพาเดินออกมามีเพียงตะเกียงดวงเดียวดวงเล็กๆให้แสงสว่างเท่านั้นท่ามกลางบรรยากาศในค่ำคืนกับเรื่องราวสยองขวัญที่มันเกิดขึ้นภายในหมู่บ้านแต่หาได้เป็นอุปสรรคต่อครูหนุ่มไม่ด้วยเห็นว่าเรื่องพวกนี้มันเป็นแค่เรื่องบังเอิญเท่านั้นผีสางอะไรนั่นล้วนแล้วแต่งมงายทั้งเพ ว่าแต่บ้านคุณนุชอยู่ตรงไหนหรือครับ อยู่ท้ายสวนนู้นแหละจ้ะครูเดินอีกหน่อยก็ถึงแล้วจ้า เธอตอบออกมาด้วยน้ำเสียงที่ชวนฟังทั้งสองต่างก็เดินมุ่งหน้าไปเรื่อยๆ อยู่ไกลแบบนี้ไม่กลัวหรือครับเห็นบอกว่าอยู่คนเดียวด้วย ไม่กลัวหรอกจ้านุชอยู่คนเดียวแบบนี้มานานแล้ว อ้าวแล้วแฟนไปไหนล่ะครูชายแค่แกล้งลองทำเป็นการโปรยทางเพื่อสาวเจ้าจะมีใจตอบกลับมา ผัวนุชตายไปแล้วจ้าคำตอบที่ได้ทำเอาครูขนลุกไม่คิดว่าจะมาเวลานี้เล่นทำเอาตั้งตัวไม่ถูก อย่าใส่ใจเลยจ้ะครูเรื่องมันผ่านมานานแล้ว เออเออครับ ในที่สุดก็พากันมาถึงบ้านไม้หลังหนึ่งตั้งอยู่ทางท้ายไร่สภาพบ้านที่เหมือนเจ้าของจะไม่ค่อยได้ดูแลเสียเท่าไหร่แต่เพราะบอกว่าอยู่ตัวคนเดียวเป็นผู้หญิงแบบนี้จึงพอเข้าใจได้ขึ้นมาบนบ้านก่อนสิจ๊ะเดี๋ยวนุชตักน้ำให้ดื่ม หญิงสาวเดินนำหน้าขึ้นบันไดไปครูหนุ่มไม่ปฏิเสธรีบเดินตามขึ้นไปบนบ้านนุชจุดตะเกียงเพื่อเพิ่มให้แสงสว่างไม่นานก็เดินถือขันน้ำมายื่นให้ครูรับน้ำมาดื่มอย่างชื่นใจแต่หลังจากนั้นก็เกิดอาการประหลาดขึ้นกับตัวร่างกายอยู่ดีๆก็หมดสติไร้เรี่ยวแรงขยับตัวไม่ได้ก่อนจะล้มนอนลงราบรับรู้สถานการณ์ภายนอกได้แต่ไม่สามารถจะเคลื่อนไหวร่างกายราวกับถูกสะกดเอาไว้เสียงหัวเราะคิกคักดังอยู่รอบๆตัวเพิ่งจะเข้าใจความรู้สึกของคนเป็นอัมพาตก็บัดนี้สายลมพัดมาวูบหนึ่งก่อนที่สายตาจะมองเห็นร่างของหญิงสาวคลานเข้ามาใกล้ๆไม่ผิดแน่มันคือนุชนั่นเองแต่ท่าทางดูน่าขนลุกค่อยๆคลานเข้ามาใกล้เรื่อยๆพร้อมกับส่งเสียงหัวเราะแม้ครูชาติจะพยายามดิ้นรนเพียงใดก็ไม่สามารถขยับหนีไปไหนได้นุชคลานเข้ามาถึงตัวเมื่อเงยหน้าสะบัดผมขึ้นเผยให้เห็นรูปร่างลักษณะใบหน้าที่ดูน่าเกลียดน่ากลัวแสยะยิ้มน้ำเลือดน้ำหนองไหลย้อยเข้ามาเกากลอร่างของครูหนุ่มแม้อยากจะขัดขืนเพียงใดแต่ก็ทำได้เพียงแต่นอนนิ่งๆจนทุกอย่างมันเกือบจะดับวูบไป ในจังหวะนั้นเองที่ตัวมันถูกกระชากให้ลุกขึ้นอย่างแรงจนกลับขึ้นมาอยู่ในท่ายืนพร้อมกับความงวยงง ครูครูเป็นอะไรไหมครับ เสียงของผู้ใหญ่บ้านทำให้ครูชาติเริ่มได้สติมีชาวบ้านส่วนหนึ่งมุงกันอยู่หนึ่งในนั้นก็คือครูใหญ่ด้วย รีบลงไปจากที่นี่กันเถอะครับผู้ใหญ่กระชากแขนดึงร่างวิ่งลงจากบ้านตามมาด้วยผู้คนที่มาด้วยกัน สรุปนี่มันคือผีนางนุชนี่จริงๆด้วยเสียงอืออึงพูดขึ้นเป็นเสียงเดียวกัน แล้วเราจะเอายังไงต่อดีล่ะผู้ใหญ่ เผาทิ้งซะ สิ้นคำสั่งก็มีคนโยนตะเกียงขึ้นไปบนบ้านหลายดวงจนเกิดเป็นไฟลุกไหม้ขึ้นเสียงกรีดร้องดังโหยหวนออกมาจากบ้านหลังนั้นเพียงไม่นานไฟก็ลุกโหมไหม้ไปทั่วทั้งหลังภายในระยะเวลาเพียงน้อยนิดพร้อมกับเสียงกรีดร้องโหยหวนบนความอาฆาตแค้นดังออกมาพายเสียวสันหลังทุกคนพาครูกลับมาจากบ้านพักอย่างรีบร้อนมารู้ตัวอีกทีว่าครูใหญ่บังเอิญเห็นหลังใบๆตอนครูเดินหายไปในความมืดจึงได้รีบไปเรียกให้ผู้ใหญ่และชาวบ้านตามไปดูเหตุการณ์นี้ทำให้เห็นแน่ชัดว่าผีแม่ไม้ที่ออกมาอาละวาดเอาชีวิตคนไปเป็นบ้าเล่นก็คือนุชหญิงไม้ที่ตายไปเมื่อหลายปีก่อนไม่คิดว่าจะเฮี้ยนได้ถึงเพียงนี้ หลังจากที่บ้านหลังนั้นถูกไฟเผาไปแล้วก็ไม่มีเหตุการณ์คนตายอีกเลยจะมีตายบ้างเป็นเรื่องปกติของสัจธรรมซึ่งไม่ได้ผิดปกติอย่างก่อนหน้านับว่าเป็นเรื่องแปลกอยู่ไม่น้อยตอนนี้ครูชาติเชื่อแล้วสนิทใจแม้ภายหลังจะมีเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นบ้างแต่หมอก็ออกมาให้ความรู้ว่ามันคือโรคไหลตายไม่เกี่ยวกับผีแม่ไม้ที่ชาวบ้านเชื่อกันแต่ใครจะรู้ว่าครั้งหนึ่งเรื่องราวผีแม่ไม้มันเคยปรากฏให้ครูคนเมืองอย่างครูชาติได้พบเจอจนเชื่อได้อย่างสนิทใจ